สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแก้ไขท่อระบายน้ำในห้องน้ำนะครับระบายน้ำไม่ทันนะครับทำให้น้ำเนี่ยเรียกว่าท่วมในห้องน้ำเลยนะครับถ้าเปิดน้ำใช้มากๆผมก็ต้องใช้ อะไรแบนๆนะครับใช้ใบเลื่อยก็ได้นะครับเนี่ยแงะฝาด้านบนออกมานะครับ แล้วก็แงะตัวกรองตรงกลางนะครับใช้อะไรแบนๆนะครับแงะตัวกรองที่อยู่ตรงกลางท่อเนี่ยครับ ออกมานะครับ แต่ผมใช้มือเดียวนะครับก็จะแงะยากหน่อยอีกมือนึงก็จับกล้องถ่าย แต่ถ้าใช้สองมือเนี่ยก็จะง่ายครับ ถ้าใช้มือเดียวก็ใช้ความสามารถพิเศษหน่อยครับแงะแล้วก็รีบหยิบขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นต้นเหตุสาเหตุแล้วนะครับว่า สาเหตุที่ทำให้ท่อระบายน้ำระบายไม่ทันนี่ก็เกิดจากเส้นผมเนี่ยนะครับที่เขาไปอุดตันจึงทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถไหลผ่านลงไปในท่อได้อย่างสะดวกนะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัวกรองออกมานะครับเป็นแผ่นวงกลมนี้นะครับเนี่ยครับ มีเส้นผมกระจุกอยู่เต็มเลยนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดนะครับ ก็ทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับทั้งฝาท่อตัวกรองนะครับเนี่ยครับมี3ชิ้นนะครับที่ต้องทำความสะอาดนะครับหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับก็เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ประกอบไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หย่อนลงไปนะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ใช้ ฝาครอบด้านบนปิดลงมาอีกทีหนึ่งนะครับก็มีแค่นี้นะครับในการแก้ปัญหาท่อระบายน้ำในห้องน้ำระบายไม่ทันนะครับ ก็ถ้าบ้านเพื่อนๆมีท่อระบายน้ำเป็นลักษณะแบบนี้ก็ แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ได้เลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ จากนั้นก็ลองมาเปิดน้ำดูนะครับเนี่ยครับ น้ำใส่ดูว่าระบายทันไหมก็ไหลตลอดนะครับลงไปตลอดระบายทันนะครับ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ